ทักทายสบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนดีอยู่แม่ใหญ่ที่เพิ่นนับถือหั้นแหละเพิ่นเสียชีวิตไป ในเวลา7 โมงเช้านะพี่น้อง7 โมงครึ่งนี่แหละ ตอนนี้แขกคนเพิ่นกำลังสั่งน้ำสั่งหยัง กำลังเริ่มหลายพี่น้องมื้อเช้าตอนเฮาถ่ายน่ะยังบ่ทันหลายเนาะคนเขาเจ้าก็หากะมากินมาทานนั่นแหละมันโม แหละแล้วก็มาเสียประกันภัยนำ บ่าวดาวก็ยังอยู่ทางพู้นแหละพี่น้อง ทางครัวพู้น จักอันครัวแล้วหรือยัง ยังเป็นเชฟคือเก่า ไปพี่น้องเราสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปจอยก็เจ๊ไปก่อนเฮา อ๋อ สิเป็นทางเทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย เฮาก็กินทานไปแล้วเนาะมื้อเช้านี่ บ่แล้วเพิ่นแล้วหรือยังเนาะ ยังเป็นเชฟคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หนีบ่ได้หรอก ต่อไปก็คือยังสิขาด
อ๋อ
สำเร็จแล้ว
ซอยกัน
ปลาได้บัด
<laughs> สิหนีปลาว่าซั่น กำลังยังคั่วปลาอยู่พี่น้อง ครัวเฮาก็ยังแดดคือเก่า กำลังสิเอาหลุมเข้ามา ปลาทางน่ะตามบักหุ่งพี่น้อง
ตำนี่แล้ว
เราสิเริ่มกางเต็นท์แล้วล่ะ มาจัด สถานที่พี่น้องเอ้ย
ตามไปตามลูก
โซจอยแล้ว
ไอ้ตั้งแซ่บคะแนนใส่ประเดี๋ยวแซ่บ
ยังบ่แล้วอยู่เนาะ หลายโลค่ะว่า40โลปลา สิย่อเทียง หญ้าตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแขกคน มาในงานนี่แหละ
แต่งนะแม่พาเข่านะอยู่ในนะไม่
ตำบักหุ่ง
เอาไปแล้วก็เอาแต่โอเป็ดกับตำบัก
เลี้ยงแม่ครัวพ่อครัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็ยังบ่ทันได้ แล้ว
ตำรถนั่งตำละลายหกนะ
ตำหลายๆว่าซั่น
ละลาย
หาใหญ่แซ่บแซ่บ โซ่ขี่มือต่อไปเจ๊
<laughs>
โซ่ขี่มือต่อไป ขี่มือ
จักไม่ใช่เจ๊โซ่ขี้มือต่อไป
สบายดีพี่น้อง เอาเว้ย
เสียได้แต่ตัวเดียวมาสั่นพี่น้องเอ้ยเสียได้แต่สากน้อย
เอาจากจาน รอขึ้นเทิงมาบ่
ครกที่สองพี่น้องเอ้ย
ซีวีสากอีกเลย แซ่บได้เหมือนนั้น
ตำบ่เต็มมือวันนี้เลยตำสากใหญ่
พักได้เลย
จะใส่น้ำตาลหลายๆว่าสั่นเจ๊
แซ่บแซ่บแซ่บบ่
<laughs> อยู่พุ่นพุ่นพุ่น
มันอยู่ใส่ ได้
เออ กูบอยฮะ
ใช้อะไรพี่หาวห้าน่ะนะทางหลังน่ะนะ
นี่นะ
เขาอีจ่อยบ่ ฟังหา
น้องดำก็มาวันนี้ สาวจอยก็มา กินตำบักหุ่งหน่อย กำลังสิกางเต็นท์ เพราะว่ามันแดดแห้งซุเพิ่นตากแข่งแดดบ่ไหวว่าซั่น แล้วก็เขาห่ม แล้วก็ได้พักที่ในครอบครัวเรา สิมากางเต็นท์กันพื้นที่ก็คับแคบแหน่จักหน่อยพี่น้อง
เจ็บ เจ็บบ่เพิ่นว่า ถาม
เมื่อวานตาม
เป็นนัวมีกิโลเดียวบ่ โลเบาเฮือนในเกียง เส้น ประแดกปรุงนะใหม่เด้อว่ามันเบิด
โธ่
อยู่เทิงเฮือนก็ยังแพ็คหนึ่งแหละเขาเอาลงมาแล้วบ่ ให้ถึงระเบิดเด้อ
มักเล่นนะใส่โอ้ยพอดีหน่วยนี้หน่อยใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง บักหุ่งเฮาก็พก เพื่อหลายคนให้เนาะ ต้องหลายพี่น้องทุกอย่าง ต้องให้พออยู่พอกิน
สบายดีเด้อพี่น้องมาตามลืม
<laughs> สากกันเนาะโอ้ สากน้อยโพดพี่น้องเอ้ยโอ้
ตะแหลก
จักโมงเลยเนาะสิเที่ยงแล้วบ่ ต้มกบ
แม่นไฟใหม่หัวข้าวไว้ในคือแม่
อืมไม่ใช่
เอาผัวบ่ ทั้งแม่ครัวพี่น้อง หนึ่งข้าว
เมนไฟใหม่เด้
ครัวกับขัวติบ่
ย่างได้ของเมื่อกี้นี่บ่มีว่ะ
ปรุง
เขาบ่มีน้ำปลา
จางบ่
บ่ได้ใส่น้ำปลา
เอ้าลืมบ่เอ้า
บ่ต้องใส่น้ำตาลมันหวานเราบ่ต้องใส่หลายเลย
เด้นี่
จัดไปพี่น้องตำบักหุ่ง
แซ่บในขนมแนมนี่
แซ่บเฮากินแต่รสอันแบบนี้แหละ
แซ่บไหมฮะ
ตำใส่หยังก็แซ่บ
แกงกะแซ่บตบ
แต่จะโขกนะตำมาหุง
กูละแซ่บตบมีปลา
ปลาทองน่ะบ่
ปลานะ ไม้พี่โลพรก็นัวแบบ เลือไหล
ปาโถเล่นพี่น้อง ตำบักหุ่ง
มักมักเล่นหน่อยๆ ตามแต่ขอบๆเนาะ
มันเข้ากันดีเนาะ กับตำบักหุ่ง
กินดิบก็แซ่บกินโลดนั่นเด้ โมะเข้าปากโลด
อืม เฮาน่ะกินบ่ได้เลยนี่ บ่ค่อยมักกิน ชวบเข้าไปบัดนี้ตำเส้นพี่น้องเอ้ยมีทั้งสีเหลืองสี ขาว ผสมกัน
ซุยๆจับจับ
เราก็ถ่ายรูปก่อนนะ
ชวบ
ฝีมือรอบมันสิแซ่บอยู่บ่เนาะ
<laughs>
แซ่บแล้วเข้าว่าอิหยังก็ให้โหลดน้ำตาลก็ให้โหลด
เป็นหยัง
ก็เลยโหลด
ประหยัดบ่
บ่มันเลี่ยนโพดแต่ว่า
มันเข้มข้นโพดมันเลี่ยนโพด
อืม ทุกงานต้องมีตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
มักเล่นนะคือขากใช่บ่ ตำคายก็ขากเลยนะ
อืม
อืม ที่ได้หน่วยงามๆ
กินสมก็แซ่บคันถูกหมักคือสั้นนี่ บ่จะออก
มักเล่นนะมึงว่า
เฮ้ยติดบ่วงมันยังสูดออก
อืมเฮาก็บ่มักคือกัน
โอ้ยกูจับให้ซ้ำซู
เอาจับพี่น้องจี้
อันนั่งได้แต่ตีนกูจับเอง มาลีแหละมันนั่งบ่ได้เด้ไม่ขึ้นนั่งเอาตีนขึ้นจับบ่
เอาซิม
เห็นมาตำอยู่เฮือนกับตีนใส่แล้ว สองตีน
<laughs>
เจ๊หมัวห้าใบหน่อยมันจะ
อือหือซิมพี่น้อง
คำเดียว
ปีแม่ไปตามผสมกัน
สมโพดบ่
อืม จับจับ
ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องเอ้ย สีสันหน้าตำบักหุ่ง อืม
มาสอน
กลิ่นหอมกระเทียมพี่น้อง
จอยจอยเอาน้ำมาอีกนะจอย จาน
พริกกระเทียมมะนาวโอ้ เอาซิม
แล้วงานจังไรเคลียร์
นี่
จะแล้วงานเขาจังเคลียร์
มันสม
สมบ่
เอ้า ของใส่มักนาวกับสามเพียง
เบิ่ง
บัดนี้มักเล่นมันก็สมบ่แห้ง
มาพี่น้องเฮาสิลองชิมเบิ่ง
จอยเอาจานมา
ฝากเงินมาก คุณนางปิดอยู่นี่บ่ให้ชิดแต่
คันคนมักสมส่ำนี้พอดี ถ้าคนบ่มักก็ว่าสมโพด
มึงก็อยากสิแตกบ่เอา แตก
<laughs>
บ่ให้สิแตกซะเอาสิแตก
อืมเผ็ด สุดๆแต่ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกเดะ ตำบักหุ่งต้องเผ็ดพี่น้องเอ้ยรสจัดจ้าน แต่ว่าทางพ่อครัวเฮาอยากไปจักเนาะทางบ่าวดาว คือว่าแล้ว
ไปหมดแล้ว
ข้าวเด้ซะ
เข่าก็อยู่ในจอยแล้วไปจกมาให้
เบิ่ง ดูคอส ต่อแซ่บว่าซั่นยกโป้
แซ่บคือเอากลับมา
แล้วสิเอาอีกเด้อฮะ
เดี๋ยวอีกนึกว่าเราจะเอามาคืน
เออ แซ่บแล้ววะ ไปทางบ่าวดาวพี่น้อง ตำบักหุ่งเขาเอาใช้เจ้าจ้อยเอาให้พ่อครัวหน่อยติ
อืม
นั่ง
คนมันต้องบาย
บ่าวดาวข้าวไม่มีนะ
ซีมือ
ซีมือเจ้นี่
เจ๊ได สาย
เจ้สายแดก
พักกับบ่มีเนาะ
พักดิ เขาเจ้าล่างแล้วบ่ทางหลังนะ
บ่ละ
ซีมมาซะ
กัน
หาก็ได้พักบ่นี่เนาะ
กับมุนพุ่น
ตั้งแต่มาพี่น้องเอ้ย
ก็เจ้าบ่ซับก็เจ้าอันนั้นบ่ได้
เอาซีม
ยาจ้าผมรู้จ้า
อือหือ
ลงลุ่มไหม พี่ลงมาลุ่ม
แซ่บอยู่
เป็นจังได
แซ่บอยู่ เอาแบง
สีสมๆจักหน่อยแม่นบ่ ตำบักหุ่งบ่ได้ว่าแซ่บอยู่ จักได้ข้าวบ่ฮ้อนท้องขนาดไหนอยากกินอะไร เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้ก่อน
โล
กำลังสิขึ้นเต้นพี่น้องเอ้ย เพราะครัวก็สิบ่แดดนั่นแหละ
แคบแห้งมันกล้ามีหันเนาะ
พื้นที่มันคับแคบแฮง โอ้หลายคนย่อพี่น้อง มะฮุ่งเขาก็ยังซับไปเรื่อยๆ พูนขึ้นโคกอีกแล้วทั้งนั้น โคกที่สามพี่น้อง
เอาใหญ่ๆเด้อสะอาด
พูนทางนั้นพี่น้องเอ้ยเรียงทางพูนเลย เธอจอยให้ใช้เขานะ
เออลืมเด้
จะปลาไหวใส่ถามไหม
แล้วตำหูมา
ขึ้นเทิงบ่
ยกเขายกน้ำแฝกขมูมาทานเนาะ
เมนูพี่น้อง
นี่
ต้มปลา
ปลา
บกเป็ด
เป็ด แต่ตำหูพี่น้อง
ตำบักหุ่ง ผู้อยากกินข้าวแล้วมาก่อนทุ่งหนึ่งเขาอยากกินก่อน <laughs> เสียประกันภัยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถึงเวลา เฮือนหนึ่ง15,000 กีบเนาะ อันนี้สิเป็นทางเทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย ย่อทั้งรูมแน่ค่ะว่าบ่มีบ่วงซะจ้อย
เออบ่
มันสิเป็นเฮือน เพิ่นสิ บรรยากาศทางเทิงเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิปลงศพนะวันพฤหัสพี่น้อง เพราะว่าวันอังคารก็ปลงบ่ได้วันพุธก็บ่ได้วันพฤหัส ตอนบ่ายๆพี่น้อง นั่นแหละ กินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจาก
อันนี้ มันอัน เส้นมันเหี่ยวเนาะ
อิหยังอันนั้นน่ะลาบอิหยังอันน่ะ
มันเลยนุ่มๆเป็ดบ่ มันระบบกรอบ
ลาบเป็ดบ่นี่
ลาบเป็ด
กินข้าวพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
ฮอด
เบิ่งซิมึงนะลาบเป็ด สิเป็นลาบเป็ด
อัน เส้นหุ้งมันบ่กรอบเนาะ หุ้งมันอันนี้ นุ่ม ลาบเป็ดเป็น เกือบได้เลยครบ
ยังคั่วกันอยู่
ไม่ร้อยแล้ว แต่
สาวจอย
เนาะ เอาหน้ามาแน่อยากล่างเด้ เมื่อแล้ว6 โมง 7 โมงแล้ว
ลมแห้งๆเลยพี่น้อง กระแดด
เริ่มว่าแล้ว แห่มาจะประมาณ เขาเอาไปฮอดตามเขาไปฮอดพุ่นประมาณ8 โมงแล้ว เราจะแห่ออกมา แห่ออกมา มีกำไพอยู่ปี อะไร
ลาเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี